สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีตอนเช้าๆ นะครับผม ก็อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผม ปานฝันแฟมิลี่นะครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับผม แม่ๆ FC นะครับ ทุกๆ ท่านเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับพามาชมนะครับ รู้สึกว่าตอนเช้านะครับ วันนี้รู้สึกว่าอ้วนยังไม่ตื่นสายนะครับ วันนี้ <laughs> หรือยังไม่นอนไม่รู้นะครับผม <laughs> ดูตา ตายังแดงๆ อยู่เลยนะครับ ดูจะไปกินนมแม่หรือเปล่า อ้าว กินแล้ว กินนมแม่หรือเปล่า อ้าว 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 กินนมแม่หรือเปล่า อ้าว ตื่นเช้ามาก็เล่นอะไรเนี่ย ตื่นเช้ามาก็เล่นอะไร ตื่นเช้ามา สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะยัง สวัสดีตอนเช้ายัง นะ สวัสดีตอนเช้ายัง ขอบคุณค่ะ <laughs> สวัสดีตอนเช้ายัง สวัสดีตอนเช้ายัง นี่เหรอ สวัสดีตอนเช้า ดังๆ หน่อยวะ เอา สวัสดีตอนเช้า แม่หญิงสวัสดีตอนเช้ายัง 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 ถอยไป ถอย ถอย ถอยก่อน ถอยก่อน คุกเข่าลง ถอย ถอยไป เฮ้ คุกเข่าก่อน ถอยไป ถอยก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม เอ้ย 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 เขายากเหลือเกิน ถอยก่อน ถอยก่อน คุกเข่าลง สวยๆ สวยๆ อีก อีกครั้งหนึ่ง อ้าว ขึ้นมา เอา บนสูง บนก่อน บน บน ยกขาด้วย ยกขาด้วย ขาด้วย ทำยังไง <laughs> อะ โอ้ย อ้วน ดูแม่หญิงทำอะไร อ้วน ขอบคุณค่าก่อน สวยๆ สวยๆ ก่อน โอเค เอาบนสูงด้วย บน บนลูก บน บน อ้าปาก ยิ้มสวยๆ เออ อ่ะ จัดไป ดูอ้วน ต่อไปก็เหลือ ป้าโอ ป้าโอสวัสดีเป็นหรือเปล่า ป้าโอหวัดดีเป็นหรือเปล่า ดูป้าโอก่อน ดูป้าโอก่อน ป้าโอจะสวัสดีเหมือนแม่หญิงได้หรือเปล่าเนี่ย โอ ทำยังไงเนี่ย โอ เสียงก่อน ขอบคุณค่าก่อน เสียงก่อน ไหนไหนเสียงมือ ไหนมือ เสียงก่อน ดังๆ ขอบคุณค่าก่อน ดังๆ อีก เสียงอีก เสียงก่อน เสียงดังๆ เสียงอีก โอเค โอ้ อาปากรอละ อ่ะ ใจ ให้รางวัล อ่ะ คนละสองต้นก่อน ยามเช้าๆ นะครับ <laughs> อ่ะ ทักทาย ทักทายยามเช้าๆ นะครับผม กับแม่ๆ FC นะครับ <laughs> อ้วน อ้วนตุ๊บเลยป้าโอ นี่ก็เด็กอ้วน จะเล่นอะไรนี่ <coughs> ขอบคุณค่าก่อน สวยๆ ดังๆ บนสูงบน ยกขาด้วย ไหนขาไม่มี อ้าว อ่ะ ให้รางวัลไป โอ้ แม่หญิงหลายต้นแล้ว เป็นอ้อยนะครับผม เหลือเด็กอ้วนมา เด็กอ้วนกินอะไร โอ้ เด็กอ้วนกินอ้อยด้วยนะครับผม ไปหยิบอ้อยแม่หญิงมาเลย โอ้ ไปดึงจากของแม่หญิงมาเลยนู่น ดู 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 อ่ะ แม่หญิงขอแล้วไม่ให้คืน เอา เอา อร่อยเหลือเกิน อร่อยเหลือเกิน <laughs> อร่อยเหลือเกิน งา เปิ้ล สวัสดีค่ะก่อน ทำยังไง เข่าลงก่อน ดังๆ เสียง อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง <coughs> อ้วน อ้วนหิว ยกก่อน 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 ยกหัวก่อน ถอยก่อน ถอย ยกหัวก่อน ยก ยก เอา ยกก่อน ยกก่อน ทำยังไง ยกก่อน เอา ยกก่อน เอา เอา ส่ายหัวด้วย ส่ายหัว ส่ายหัวไป ส่ายหัวด้วย ส่ายหัว ส่ายหัว ส่ายหัวด้วย ส่ายหัว เอ้า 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 ส่ายหัวด้วย เอ้า เอ้า ส่ายหัวด้วย เอ้า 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 อ่ะ ขาไก่หน่อย ขาไก่ เคาะก่อน เคาะก่อน เคาะ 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 อีกขาหนึ่ง อีกขาหนึ่ง ถอยไป ถอย เคาะไป เคาะ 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 ดังๆ หน่อย เอ้า เคาะไป ขาหนึ่ง เอ้า เอ้า ดังๆ เอ้า ขอบคุณค่าก่อน สวยๆ เออ ยกหัวก่อน อ่ะ ยกหัวก่อน ยก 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 ส่ายหัวด้วย ส่ายหัว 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 ส่ายหัวก่อน ส่ายหัว เอ้า ส่ายหัวก่อน เอ้า เอ้า ส่ายหัว ส่ายหัว <laughs> เอ้า ส่ายหัวก่อน ถอยไป มุดไป มุดไป เอ้า เอ้า ส่ายหัวก่อน ส่ายหัว เอ้า ส่ายหัวก่อน เอา เร็วๆ <coughs> อ่ะ ขอบคุณค่าก่อน สวยๆ สวยๆ เออ เสียงดังหน่อยลูก ดัง อ๋อ หมดแรง อ้วนหมดแรง <laughs> อ่ะ ทักทายกันยามเช้าๆ นะครับผม แม่ๆ FC นะครับ กับครอบครัวน้องปันฝันนะครับ <laughs> อ้วน อ้วน เสียงก่อน โอ้ เสียงดังจังเลย อีกครั้งหนึ่ง เสียงก่อน โอ้ <laughs> แม่หญิงขอบคุณค่าก่อน เอา ดูเด็กอ้วนจะไปแย่งแม่หญิง <laughs> ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของครอบครัวน้องปันฝันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ครอบครัวน้องปันฝันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ